เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการกิน เป็ดปักกิ่งนะคะ หยิบแป้งมา คลีแป้งบนจาน เสร็จแล้วก็ เลือกหนังเป็ดมาอันหนึ่ง อันที่เราชอบ วางไว้ แล้วก็หยิบผัก ไว้ ก็จะมีแตงกวา กับ ต้นหอมนะคะ เสร็จปึ๊บ เสร็จก็ราดน้ำจิ้มหน่อย อันนี้คือน้ำจิ้ม
ไม่ฟังหรอกค่ะ
ราดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมันจะออกหวานๆเค็มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ห่อ ห่อห่อห่อ เสร็จแล้วกิน สุดยอดอ่ะ อร่อย